น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทย จะไกลหรือไกลเปิดใจไปกัน ขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผัน สาระทั้งนั้นลูกหลานพวกเรา น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ให้ความอบอุ่นเกื้อหนุนบุญมาทุกที่มีค่า
ช่วง ท่องถิ่นแดนไทย
รักษากันไว้
สนับสนุนโดย
รักษา
เครื่องดื่มสมุนไพร X Balance สวยใสในวัยสาว ดีที่สุดสำหรับคุณ เรามาถึงเรือน ได้เยือนถึงถิ่น วันนี้ รายการไทยแลนด์แดนไทย เดินทางไกลหลายร้อยกิโล มุ่งสู่ภาคอีสานของเมืองไทย จุดหมายไปยังวัดสว่างวนาราม บ้านกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยแลนด์แดนไทยค่ะ วันนี้สุภาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ประเพณีวัฒนธรรมเกิดขึ้นที่วัดสว่างวนาราม มีการสืบสานอะไรอย่างไรบ้าง ในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่นี่ ไปชมวิทยาพร้อมๆกันค่ะ
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทย จะไกลหรือไกลเปิดใจไปกัน ขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผัน สาระทั้งนั้นลูกหลานพวกเรา น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ให้ความอบ
วัดสว่างวนาราม ตั้งอยู่เลขที่ สองสองเก้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านกุดดินจีเหนือ ถนนนาคำไฮ บ้านผือ ตำบลบ้านกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู มีเนื้อที่จำนวน สี่สิบสอง ไร่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา วัดสว่างวนาราม สร้างเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ชาวบ้านเรียกว่าวัดใหญ่ โดยชาวบ้านช่วยกันสร้างวัดขึ้นในที่ดินของนายคำหุงวงไส และนายนนท์จุลวงศ์เป็นผู้บริจาค ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสาม เขตวิสุงคามสีมากว้าง สี่สิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร ปัจจุบัน พระปลัดสมยศ จันทปัจโชโตเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ พศสองพันห้าร้ สี่สิบเจ็ด
ครับซึ่งความเชื่อของของชาวพุทธแล้วคนอีสานเขาจะยึดประเพณีเยอะ ฉะนั้นประเพณีการบวชของคนอีสานจะต้องเป็นนาคก็เหมือนเหมือนกันกับภาคกลางเราฉะนั้นนาคเนี่ย เขาก็จะมีหน้าอุโบสถพอเป็นนาคก่อนแล้วก็เป็นพระ ในแต่ละวัดก็จะส่วนเรื่องการสร้างพญานาคก็ตามความเชื่อในแต่ละพื้นที่ว่า รูปร่างของพญานาคจะเป็นลักษณะยังไง ซึ่งถ้าถามว่าจริงๆมันมีไหม มันก็ยืนยันยากว่ามีหรือไม่มี เพราะว่า ถ้าบอกว่ามีเราก็ยังไม่เห็นตัวจริง แต่ถ้าบอกว่าไม่มีนิทานธรรมบทพระพุทธเจ้าก็บอกไว้ว่ามีจริง แต่เป็นสัตว์ที่ ที่ถือว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่ คนที่ไม่มีบุญจริงๆเนี่ย จะไม่สามารถได้เจอ บุคคลที่เจอพญานาคได้ถือว่าเป็นบุคคลนั้นมีบุญจริงๆแล้วก็พญานาคต้องการให้เจอจริงๆจึงจะเจอ เพราะว่าพิษของพญานาคมันจะมีหนึ่ง ถ้าพ่นพิษตรงไหน ถ้าคิดจะทำร้าย จะทำให้เกิดเป็นไฟก็ได้
ค่ะ
จะทำให้เกิดเป็นยาพิษถึงกับสถานที่ ผืนแผ่นดินตรงนั้นเกิดความแห้งแล้งไม่มีต้นไม้อะไรอย่างนี้เลยก็ได้
ค่ะ
หรือจะทำให้เกิดเป็นน้ำท่วมก็ได้นี่ในในตำราในคัมภีร์พระไตรปิฎกของเราในธรรมบทกล่าวไว้
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมีความเชื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นมงคล
ค่ะก็ในแต่ละโบสถ์ ได้หลายที่ก็จะมีพญานาคแต่ก็แตกต่างกันไปนะคะ
ใช่ครับ ครับโน้นจะเป็นหลังเก่าอันเล็กๆที่อยู่ด้านข้างแต่ก็ทำพิธี
อ๋อค่ะ
สวดถอนเสมาเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าไม่เป็นอุโบสถแล้ว
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ครับไม่เป็นไม่สามารถประกอบสังฆเพราะ ที่อนุรักษ์ก็คืออดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อท่านก็ปรารภว่า อุโบสถหลังนี้เราไม่ได้จ้างช่าง ทรายเราก็ขูดเอง ชาวบ้านขนเองใครมีถังก็เอาถังใครมีรถก็เอารถขูดเองขนเองแล้วก็มาปั้นดินเผาดินเองกับมือเป็นอุโบสถหลังนี้ใครที่มีฝีมือในการก่อสร้างก็มาร่วมกันก่อสร้างครับท่านก็เลยบอกว่าเอาไว้ดูรอยมือ ของพ่อของแม่เรา เอามาท่านก็เลยบอกไม่ต้องทุบไม่ต้องรื้อถ้ามันจะพังก็ให้มันพังเอง ท่านก็เลยปรารภในเรื่องนี้แล้วก็ คนในชุมชนกุดินจีก็จะมีความเคารพในอุโบสถหลังนี้เพราะว่า เขาเล่าลือกันอาตมาก็ไม่เคยเจอเนาะแต่โยม
ค่ะ
รุ่นเฒ่าแก่เขาเล่าลือกันว่าเคยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ค่ะ
เมื่อก่อน ทุกวันพระ มันจะมีแสงวิ่งรอบอุโบสถประจำ ครับมีแสงวิ่งรอบอุโบสถบางทีก็ มาจากข้างนอกแล้วก็พุ่งลงในอุโบสถ ครับเขาก็เลยมา มีความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งที่มันศักดิ์สิทธิ์ สถิตอยู่ในอุโบสถ ก็เลยไม่รื้อถอน ก็เลยทุกวันนี้เขาก็ยังมีการสักการะบูชากันเหมือนเดิม
มีพระอยู่ไหมคะตอนนี้อ๋อยังมีพระประธาน
มีพระประธานอยู่ครับ ถ้า เวลาเราประกอบพิธีประเพณีหรืองานบุญหรือว่าวันพระเขาก็จะมีการเย็บบายสียังมาสักการะบูชา ช่วงสงกรานต์ก็จะมาร่วม กันทำความสะอาดแล้วก็มาส่งน้ำถือว่าเป็นการส่งน้ำสถูปเจดีย์อันเก่าครับเขายังมีการสักการะบูชากันอยู่แต่ไม่ประกอบสังฆกรรมแค่นี้
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องใช้หลังนี้
ใช้หลังนี้
นะคะซึ่งหลังนี้ตอนนี้ก็เริ่มมี
อ่า
น้ำรั่วมาเป็นคราบน้ำเต็มเลย
ครับ
ถ้าเวลาฝนตกนี่น้ำรั่วหลังคา
ก็ถ้าถ้าฝนตกหนักก็ไม่สามารถที่จะทำสังฆกรรมได้เพราะรั่ว ครับ
จึงจะต้องคงต้องมีการบูรณะซ่อมแซม
ครับก็ตอนนี้ก็ปรารภกับช่างคุยกับช่างนั่นก็ประเมินราคามาอยู่ที่ประมาณ หกแสนกว่าบาทหรือหลังคาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ครับประมาณหกแสน แล้วก็เปลี่ยนกระจกลวดลายที่มันแตกหักครับ ก็รวมหลังคาด้วยก็อยู่ประมาณหกแสนครับ
ไม่ไม่ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับก็ถือว่าไม่น้อยครับ
สามารถ นะคะแจ้งความประสงค์ได้ด้วยนะคะนี่พระอาจารย์ท่านไม่ได้บอกบุญนะคะแต่ว่าทางรายการเรามีเจตนาที่อยากบอกบุญคุณผู้ชมด้วยมาถึงตรงนี้แล้วนะคะขอบอกบุญผู้ชมเลยค่ะที่ชมรายการอยู่
ครับ
สามารถที่จะเป็นเจ้าภาพในการบูรณะนะคะซ่อมแซมโบสถ์หลังนี้ด้วยนะคะซึ่งเป็นโบสถ์หลังใหม่ก็จริงอยู่แต่ว่าตอนนี้หลังคารั่วแล้ว
ครับ
นี่เราเห็นคราบน้ำเยอะเลย
ก็แล้วเสร็จประมาณ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมโภช อุโบสถหลังนี้แต่ที่จริงก็
สิบปีแล้วนะคะ
ครับก็แล้วเสร็จมามานานแล้วแต่พอดีก็อยู่ในช่วงที่กำลัง บูรณะหลายสิ่งหลายอย่าง
ค่ะ
ครับก็เลยยังไม่สมโภชก็เลยพอดีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราก็หลวงพ่อท่านมรณภาพแล้วก็ทำการ ประชุมเพลิงด้วยก็เลยทำพร้อมกันก็พอถือว่าหลวงพ่อท่าน ปรารภในเรื่องการสร้างอุโบสถหลังนี้ แล้วก็เลยหลังจาก สมโภชเสร็จวันสุดท้ายตัดลูกนิมิตอะไรเสร็จก็ประชุมเพลิงหลวงพ่อ ครับ
แล้วที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งที่สิบห้า
แห่งที่สิบห้าของหนองบัว
ครับ ของหนองบัวลำพูแล้วก็ในปีนี้ก็ได้รับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมดีเด่นประจำจังหวัด ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ฟังจากพระอาจารย์ท่านเล่านะคะคุณผู้ชมว่าที่นี่มีการสวดมนต์ถึงสว่างเลยทีเดียวเมื่อมีการปฏิบัติ
ครับถ้ามี เมื่อมีถึง วันสำคัญแล้วก็ถึงรอบปี งานประจำปีของวัดสว่างวนารามเราก็จะมีการปฏิบัติธรรมเน้นการสวดมนต์ถึงสว่างแล้วก็มีการสวดมนต์การฟังธรรมสลับการเดินจงกรมนั่งสมาธิไปด้วยครับ
คือเรียกได้ว่าจัดเต็มเลย
ให้เต็มแต่ถ้าบุคคลไหนที่มีความประสงค์จะอยู่มากกว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนในการปฏิบัติก็ให้แจ้งทางวัดมาทางวัดก็จะจัดมีครูบาอาจารย์ที่สอนให้แนะนำในการสวดในการพาปฏิบัติ
แล้วการจะเข้าร่วมปฏิบัติแต่ละครั้งเนี่ยต้องต้องกำหนดไหมคะว่าเทศกาลหรืออะไรอย่างไร
ไม่ไม่ได้กำหนดก็คือแล้วแต่ความสมัครใจของ อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มาร่วมได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน อ่า
ครับ
ค่ะ ชัดเจนแล้วนะคะไม่ต้องรอเทศกาลเลยค่ะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมนะคะก็มาเลยค่ะที่นี่ทุกวันนะคะก็จะได้มาเข้าปฏิบัติธรรมที่นี่ เป็นทางเลือกซึ่งเป็นศาสนสถานแห่งหนึ่งในประเทศไทยอยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ท่านลองมาสัมผัสที่นี่ดูท่านอาจจะได้สิ่งดีๆที่กลับไปโดยไม่คาดคิดอีกมากมายค่ะ
ครับ
การศึกษามีโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกธรรมเปิดสอนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และแผนกบาลีเปิดสอนพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และหน่วยอบต. เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดหนองบัวลำพูแห่งที่สิบห้าเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดสว่างวนาราม นามไพเราะ ชื่อเฉพาะงามพร้อม น้อมนำหนอ ทั้งญาติมิตรไมตรี มีมากพอ ไม่รีรอ มาร่วมด้วย ช่วยงานบุญ เมื่อทางรายการไทยแลนด์แดนไทย ได้รับข่าวสารงานบุญจากคุณจิรวัฒน์โตรอด เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกุดดินจีถึงโครงการ ทอดเทียนเทศกาลเข้าพรรษา สืบหอยตา วาหอยปู่ ค้ำชูวัฒนธรรมไทยอีสาน ณ วัดสว่างวนาราม บ้านกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู โดยได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระประหลัดสมยศจันทปัชโชโต เจ้าอาวาสวัดสว่างวนาราม ท่านได้เล่าประวัติความเป็นมาดังนี้ การสนับสนุนส่งเสริมการทอดเทียนในเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของคนรุ่นปู่ย่าตายาย และเป็นกิจกรรมร่วมเคารพบูชาคุณของพระรัตนตรัย ใฝ่ใจใส่ศีลธรรม อันจะนำความสงบสุข และความรักความสามัคคีให้มีเกิดขึ้นในสังคมโดยรวม เพราะกิจกรรมทอดเทียนพรรษา เป็นการร่วมเอาผู้คนจากหลายๆหมู่บ้าน หลายๆชุมชน มาปฏิบัติพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน นอกจากนั้น คนโบราณ ยังได้นำเทคนิคการสอนศีลธรรมแก่เยาวชนและคนทั่วไปมาผนวกไว้ในงานทอดเทียนด้วย โดยการนำบทร้องทำนองสรพัญญะ มาเป็นสื่อในการสอน สรพัญญะ จะให้ทั้งความบันเทิงและเนื้อหาสาระอันเป็นคติสอนใจ ทำให้ผู้คนได้ห่างไกลจากบาป ก้มกราบแต่ในส่วนที่เป็นบุญ ดังนั้น วัดสว่างวนาราม โดยคณะกรรมการทางบ้านและทางวัด จึงมีโครงการร่วมกันทอดเทียนพรรษา สืบหอยตา วาหอยปู่ ค้ำชูวัฒนธรรมไทยอีสานขึ้นเพื่อฟื้นฟู และจรรโลงรักษาวัฒนธรรมไทยอีสานไว้ ให้เป็นมรดกตกทอดไปยังอนุชนรุ่นหลังสืบไป และวันนี้ จึงมีการจัดให้ประกวดการขับร้องสรพัญญะขึ้น
พร้อมด้วยหมู่ชาวบ้าน มาร่วมงานการทอดเทียน ยึดถือรักมั่นคง เพื่อเสริมส่งการศึกษา เสียงร้องนกกาเหว่า ตามภูเขาใจไม่ดี ฟังเสียงนางชะนี ไปทั่วดาวแม่สาวทองคำเหมือนฟ้ากระหน่ำฟาดลงที่สามทั่ว
จากบ้านมาพร้อมกันแสงตะวันก็ค่อยลง
แผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา
ท่านเจ้าวาดวัดสว่างวนารามนะคะท่านก็จะ มอบ ของที่ระลึกนะคะให้กับท่านผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติกับทาง ชาวตำบลกุฎินจีนะคะสำหรับโครงการ สืบฮอยตาวาฮอยปู่ค้ำชูวัฒนธรรมไทยอีสานปีที่เก้าที่ให้เกียรติกับทางวัดสว่างวนารามในวันนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูท่านวินัยตรงจิตพิทักษ์นะคะมอบให้กับท่านนายอำเภอนากลางท่านปิยศักดิ์คำศรีลานะคะมอบให้กับท่านวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะท่านสำนักพุทธศาสนาจังหวัดหนองบัวลำพูและ ตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู
จังได้พากันจดจำเฮ็ดน้ำสืบสานไว้ ต่อไปหลานเหลนหล่อนยังสะอ่อนมุ่นเฒ่าแก่ หักษากันแต่ละบ้านโตนน้ำแผ่บ่เสื่อมสูญ
ท่านแม่นตื่นน้อมือสาวเขาสิเอาเท้าไปฆ่าดอกกุนฟาง ให้ลูกไขว่า จะต่อแม่เคียงเสดอ ไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะณบนเวทีแห่งนี้กำลัง มีการประกวด สารพันยะกันอยู่นะคะซึ่งอีกสักครู่นะคะจะมีการตัดสินค่ะมีทั้งเวทีผู้ใหญ่เวทีเด็กแล้วก็ อายุไม่จำกัดนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นแชมป์ในวันนี้ค่ะ
ศึกษา การพนันจะได้หันมาสร้างตัว
ภาพบรรยากาศภายในวัด มีบริเวณกว้างขวางขณะนี้ จะเห็นได้ว่าทางวัดกำลังก่อสร้างเจดีย์กลางน้ำ เพื่อรองรับผู้มาปฏิบัติธรรมประมาณได้ถึง สองพัน คน รายการไทยแลนด์แดนไทยจึงขอเป็นสะพานบุญร่วมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์กลางน้ำให้แล้วเสร็จโดยไว ติดต่อสอบถามได้โดยตรง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด พระประหลัดสมยศเจ้าอาวาสวัดสว่างวนารามโดยตรง ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ที่จะได้ทำการก่อสร้าง พระเจดีย์กลางน้ำไว้สำหรับสาธุชนทุกท่านจะได้เข้ามาปฏิบัติธรรมสถานที่แห่งนี้ค่ะ ชาวบ้านที่นี่ เมื่อถึงงานบุญ ต่างก็มาร่วมกันเก็บกวาดจัดสถานที่ด้วยพลังแห่งบุญโดยแท้ไม่ได้มีสินจ้างใดๆโรงครัว ก็ไม่ขาดผู้ใจบุญ เห็นแล้วอบอุ่นยิ่งนัก
ในเวลาอันนี้พระคุณเรือก็ก็ต้องการเมื่อเมืองร้อนสันป่าไปหาปัญหาตายถึงแล้วก็ตายก็แค่ในเข้ากับวัดก็ เนี่ยเรื่องพอแล้วพอมีคนหลับนับถือหรือยองหรือยองคุณพ่อของใจต่างสารทุนหนุนห่วงสารตับ เอาผู้ใดพ่อบอนให้ผู้นั้นเป็นมันเด้อ เออมีหมูจังสี่แน่กับไทยแน่ คนเรื่องเมียที่รัก
เมื่อถึงเวลาที่กำหนด พิธีเปิดงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในโครงการทอดเทียนเข้าพรรษา สืบฮอยตาวาฮอยปู่ค้ำชูวัฒนธรรมไทยอีสาน ณ วัดสว่างวนารามครั้งนี้ ประธานพิธีเปิดงานโดย นายวินัยตรงจิตพิทักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู นับเป็นโครงการร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอีสาน ให้คงอยู่ต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน อันเป็นสมบัติศิลป์ถิ่นอีสานที่ล้ำค่าน่าชื่นชม สืบฮอยตาวาฮอยปู่หมายถึง การยึดถือแนวทางการปฏิบัติตามคำสอนของคนโบราณรุ่นปู่ย่าตายาย เมื่อถึงวันสำคัญในการทำบุญ ผู้คนมากมาย เรียงรายตั้งแถวเพื่อใส่บาตรพระสงฆ์ช่างเป็นภาพแห่งความสามัคคีที่มั่นคงของพุทธศาสนิกชนตลอดมา เรียกได้ว่า ข้าวทุกคำ น้ำทุกขันนั้นมีค่า ที่เหลือแล้วจัดมาหารายได้ ทำขนมอิ่มบุญ อุ่นดวงใจ วัดจัดให้ได้อิ่มท้องต้องอิ่มบุญ ขนมแตน หรือชาวบ้านเรียกว่าขนมเรียงเม็ด ที่ทำมาจากข้าวเหนียวที่เหลือจากการใส่บาตรเรียกว่าข้าวก้นบาตร นำมาทำขนม แล้วขายนำรายได้เข้าวัด เพื่อเป็นทุนในการพัฒนาก่อสร้างถาวรวัตถุภายในวัดต่อไป ท่านเจ้าอาวาสจึงได้ตั้งชื่อขนมเรียงเม็ดนี้ว่า ขนมอิ่มบุญ
นี่นะคะขนมเรียงเม็ดนะคะที่พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสพูดถึงนะคะ ที่ทำจากข้าวก้นบาตรนี่เองนะคะ สามารถทำแรายได้ให้กับทางวัดได้เป็นอย่างดีค่ะ อันนี้เป็นที่ปั้นและตากแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ทอดรับประทานได้เลยค่ะ
เนื่องจากวัดสว่างวนารามเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดหนองบัวลำพูแห่งที่ สิบห้า ทางวัด จึงได้จัดให้มีการปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกปี ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ นับเป็นโอกาสดีสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ผู้ใฝ่ในธรรม ที่ได้รับชมรายการรับทราบข่าวสารงานบุญนี้แล้ว สามารถติดต่อสอบถามเพื่อเข้าร่วมบวชชีพราหมณ์ หนึ่งวัน หนึ่งคืน ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด พระประหลัดสมยศ จันทปัจโชโต เจ้าอาวาสวัดสว่างวนาราม บ้านขุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู บุญอยู่ไกล ใจอยู่ใกล้ ใคร่ใฝ่หา ผลบุญพา จะพาสุข หมดทุกหมอง จงสร้างสม ห่มความดี ที่ใฝ่ปอง ไม่มัวหมอง ได้ครองสุข ทุกวันคืน ติดต่อสอบถามผ่านรายการไทยแลนด์แดนไทยได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทย จะไกลหรือไกลเปิดใจไปกัน ขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผัน สาระทั้งนั้นลูกหลานพวกเรา น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ให้ความอบอุ่นเกื้อหนุนบุญมาทุกที่มี
ช่วง ท่องถิ่นแดนไทย
ค่า รักษากันไว้
สนับสนุนโดย
ประสานน้ำใจ
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มสมุนไพร X Balance ฟิตกระชับ ปรับสมดุลฟื้นฟูวัยทอง บำรุงโลหิต ผิวพรรณมีน้ำมีนวล สาวน้อยดื่มได้ สาวใหญ่ดื่มดี สวยใสในวัยสาว เครื่องดื่มสมุนไพร X Balance ดีที่สุดสำหรับคุณ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่าย หรือที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ